อ้าวกุ๊ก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  แอปต้องวิดีโอ
วิดีโอ
อ้าวกุ๊ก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 
You want to go on Granny's lap?
กุ๊ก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 
You want to
อ้าวกุ๊ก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 
ถามกงดิ เขาจะกินข้าวอะไรเนี่ย อากงกินข้าวอะไรเนี่ยนั่นไปดูนู่นแล้ว
คุยกันมาไหม
คุณปู่จะกินข้าวอะไรคุย
โอ้ยใครเก่งเนี่ยใครเก่งเนี่ยใครนอนโชว์ใครนอนโชว์ ใครนอนโชว์
ไม่ถ่ายวิดีโอ กันเชียร์ไงลูก
แขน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 นะ สู้เขาอะสู้เขา สู้เขาสู้เขาเฮ้ยป๋าป๋า มาดูแล้ว
หัวมันไก่
สู้เขา
นี่ถ้ามันนอนคว่ำนะป่านนี้มันคอแข็งกว่านี้
นะ
ดูดู
มันเต่าเลยอ่ะ
มันหัวเต่าเลยว่ะ มันหัวเต่า
ปีใหม่สะอึกแล้วมันจะสะอึก
ปีใหม่
สะอึกแล้วอะไร
ปีใหม่คะ ปีใหม่หัวเราะปีใหม่หัวเราะยายปีใหม่